ทุ่งนาแดนนี้ล้วนมีมนต์ขลัง สวัสดียามเช้านะครับทุกท่านนะครับอยู่กับแอดอดิศรนะครับในช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องบ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือนะครับตอนนี้ มาที่ทุ่งนานะครับของอดิศรเองนะครับที่หกไร่หนึ่งงานนะครับก็วันนี้มีภารกิจแต่เช้านะครับแต่เช้านะครับก็เนี่ยครับ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ลงมาเลยนะครับข้าวยังไม่ได้นึ่งเลยนะครับอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะฮะภารกิจวันนี้มีอะไรนะครับนี่นะฮะ เตรียมมาแล้วนะครับ ต้องหว่านปุ๋ยนะครับนะ สิบหก สิบหกนะครับ สิบหก สิบหก สิบหกนะครับสองกิโลนะครับ จะต้องเอาเข้าไปหว่านข้างในนะครับมันจะมีบริเวณที่ ไถคะนาออกนะครับคะนาสองคันไถออกนะครับพ่อก็เลยบอกว่าถ้าว่างให้ลงมาหว่านปุ๋ยนะครับก็พ่อบอกไว้ตั้งแต่ สองวันที่แล้วนะครับนะผมก็ซื้อปุ๋ยไว้เพราะว่ายังไม่ว่างวันนี้ก็เลยรีบลงมาแต่เช้านะครับเพื่อที่จะรีบหว่านแล้วก็จะได้ไปทำภารกิจต่อไปนะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเข้าไปทำภารกิจข้างในกันครับ นี่ใส่รองเท้าบูทก่อนครับ เพราะว่า อาจจะมีมดนะครับอาจจะมีมด เราต้องได้ลงน้ำครับจำเป็นไม่รู้ว่า หัวเข่าจะ ได้หรือเปล่าแต่ก็ ต้องลองดูครับนะฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ ครับตอนนี้ก็ เข้ามาถึงด้านในแล้วนะครับ จากนู่นนะครับ สาเหตุที่ได้เอารถเก๋งมาเพราะว่าเอาขากล้องมาด้วยนะครับก็เลย ปกติก็จะใช้มอเตอร์ไซค์นะครับลงมานะครับ สิ่งที่ต้องทำเช้านี้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่า ตรงที่เป็นขาวๆเนี่ยนะครับ พี่ๆที่เป็นขาวๆเนี่ยนะครับทั้งสองกล้องนะครับ ก็คือเป็นรอยคันนาเดิมนะครับ ที่ไถออกไปนะครับนะแร่ธาตุและปุ๋ยมันยังไม่ค่อยมีนะจะสังเกตว่ามันเป็นด่างๆนะครับ จะสังเกตว่าเป็นด่างๆ ก็ ต้องเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับนะก็อดิศรจะหว่านรอบเดียวแล้วก็ไปนู่นแล้วก็วนกลับมาเลยนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ลุยกันเลย ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวเอาปุ๋ยเท เอาใส่คุไหม เอาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ คือคุมาด้วยเฉยๆนะครับเดี๋ยวดูก่อน เอาใส่คุดีกว่า ว่าถุงขาดก่อน จะได้เดินง่ายแบบนี้นะครับ คล้องแขนไปเลยแบบนี้นะครับ ก็ เวลาไปหว่านก็จะเป็นหนุ่มหนุ่มนาข้าวนะครับ จะเป็นหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับ เดี๋ยวไปหว่านข้าวกัน ไอไปหว่านปุ๋ยกันนะฮะ ดูน้ำจากในนาแล้วต้องไปถอดรองเท้าบูทดีกว่านะ แล้วค่อยไปล้างอยู่สระเอา หวานแล้วนะครับ ก็ทำการลงปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่ล้าง ปุ๋ยสิบหกสิบหกนะครับ ลง คันนานะครับที่ไถออกไปนะครับทุกท่านนะสรุปงานให้ฟังนะครับ จะเป็นสีขาวๆนะครับสีขาวซีดๆนะ สีจะแตกต่างจากเพื่อนนะครับ ลงปุ๋ยสิบหก สิบหกไป หาที่ล้าง โคลนก่อน เรียบร้อย พอดี ล้างเท้าก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ขอบใจเดอร์ Official นะครับนะ บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย เหมือนฝนตกเนาะทางนู้นนะครับ